ใส่ไส้ค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็เอาไปนึ่งให้สุก เนาะ การห่อ ห่อแบบนี้ดีที่สุดนะคะ ห่อให้สวยๆ ก็ แป้งนะที่ตักมาโรยใส่อีกทีนึง นะ เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็ นะ เดี๋ยวเราลองดูที่ชิม ตักดู นะ ส่วนนะแป้งด้านนอกนะคะ ก็จะเป็น นะแป้งมันผสมกันใส่ กะทิด้วยนะคะ ใส่น้ำตาลด้วย ใส่เกลือด้วย ก็ใส่งาเข้าไปด้วยนะอันนี้เป็นไส้หวานเนาะขนมใส่ไส้แต่ไส้หวาน นะเอา นะปั้นเป็นก้อนกลมๆวางไว้ยึดไม่ให้ใบตองหลุดไปข้างๆด้วยเนาะ ส่วนตัวใบตองที่ใช้ห่อนะใช้ห่อก็จะเป็น ใบตองสอง นำให้ใช้สเตปเปิลเพราะว่า จะเป็นสารที่ติดอยู่กับลูกสเตปเปิลนะหลุดเข้าไปในอาหารได้เนาะ อันนี้คือขนมแป้งมันผสมกันใส่ กะทิด้วยนะคะ ใส่น้ำตาลด้วยใส่เกลือด้วย ก็ใส่งาเข้าไปด้วยนะอันนี้เป็นไส้หวานเนาะขนมใส่ไส้แต่ไส้หวาน นะเอา นะปั้นเป็นก้อนกลมๆวางไว้เตี่ยวเราเรียกว่าเป็นเตี่ยว นะสำหรับนะถือหิ้วแล้วก็เอาเข็มกัดนะใช้เป็นเข็มกัดทางมะพร้าวนะคะหรือเป็น ชิ้นในจะเล็กกว่าชิ้นนอก ชิ้นนอกจะไม่เปื้อนเท่ากับชิ้นในเนาะค่ะเนาะ นะก็ ให้ balance กัน กินพอหายหิวนะคะ หายหิวหายอยาก ห่อ นะหลังจากนั้นก็นะวางกับพื้นเนาะค่ะเนาะแต่อันนี้นะ กินเสร็จเอามาดูใบตอง นี่อันนี้คือตัวชิ้นใน อร่อยนะคะเพื่อนๆเวลากินแล้วก็แค่แป้งก็อร่อยแล้วถ้าใครที่ชอบ มันๆเค็มๆนะคะมันๆเค็มๆก็นี่แหละค่ะไม่วางเราก็จะเป็นว่าเอาของใส่เข้าไปปุ๊บเราก็จับสองข้าง นะเข้าไป นะวิธีการห่อ นะจับสองข้างพยุงไว้มือพยุง สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพามากินขนมใส่ไส้ เนาะ ไม่ได้ทำเองหรอกค่ะแต่ไปซื้อมาจากตลาด นะแล้วก็เลยจะมา สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพามากินขนมใส่ไส้ เนาะ ไม่ได้ทำเองหรอกค่ะแต่ไปซื้อมาจากตลาด นะแล้วก็เลยจะมาสองอันซ้อนกันเนาะค่ะเนาะใบตองสองแผ่นซ้อนกันแผ่นไส้จะอยู่ในนี้ ชิ้นในจะเล็กกว่าชิ้นนอก ชิ้นนอกจะไม่เปื้อนเท่ากับชิ้นในเนาะค่ะเนาะ นะก็ ให้ balance กัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพามากินขนมใส่ไส้ เนาะ ไม่ได้ทำเองหรอกค่ะแต่ไปซื้อมาจากตลาด นะแล้วก็เลยจะไม่ได้เป็นห่อแบบนี้ทีนี้นะเพื่อนะให้มี นะสวยงามด้วยเราจะแบบแค่นี้ก็ได้แต่ เราจะเอาใบตองอีกอันนึงมาทำเป็น ชิ้นในจะเล็กกว่าชิ้นนอก ชิ้นนอกจะไม่เปื้อนเท่ากับชิ้นในเนาะค่ะเนาะ นะก็ ให้ balance กัน ข้างล่างสุดจะเป็นแผ่นใหญ่กว่าตัดเป็นทรงรีปลายแหลมๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ นะข้างในก็เล็กกว่า ห่อ นะหลังจากนั้นก็นะวางกับพื้นเนาะค่ะเนาะแต่อันนี้นะ คะแล้วก็ นะ เดี๋ยวเราลองดูที่ชิมตักดู นะส่วนนะแป้งด้านนอกนะคะก็จะเป็น นะแป้งก็ นะ หลังจากนั้นไส้น่าจะทำจากมะพร้าวนะกวนใส่น้ำตาล นะคะใส่ถ้าใครชอบงานะที่บินผ่านอาจจะแปะลงใส่นะคะหรืออย่างอื่นเนาะเราก็ต้องเช็ดให้สะอาดเหมือนกัน นะอันนี้คือวิธีการทีนี้วิธีการนี่ค่ะ การห่อใบตองเนาะอันนี้เราเรียกว่าด้านในของใบตองก็คือด้านล่างเวลาใบตองเขาอยู่ที่ก้านนำให้ใช้ staple เพราะว่า จะเป็นสารที่ติดอยู่กับลูก staple นะหลุดเข้าไปในอาหารได้เนาะ อันนี้คือขนมนะเราขายห่อเท่าไหร่เนี่ย ห่อละ5 บาทเนาะ5 บาท ก็คุ้มค่าค่ะถ้าอร่อยก็คุ้มค่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เล็ดออกแล้วก็เอามาห่อของได้เลยส่วนด้านนี้นะบางทีก็อาจจะมีฝุ่นละอองมีเศษอะไรต่างๆบางทีนะนกนำให้ใช้ staple เพราะว่านะจะเป็นสารที่ติดอยู่กับลูก staple นะหลุดเข้าไปในอาหารได้เนาะอันนี้คือขนมนี่ค่ะ การห่อใบตองเนาะอันนี้เราเรียกว่าด้านในของใบตองก็คือด้านล่างเวลาใบตองเขาอยู่ที่ก้าน สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพามากินขนมใส่ไส้ เนาะ ไม่ได้ทำเองหรอกค่ะแต่ไปซื้อมาจากตลาด นะแล้วก็เลยจะมาก็กดไลค์ถ้าก็กดแชร์ให้ขอบคุณมากนะคะ นะก็เอามาราด นะราดไส้ที่เราห่อไว้เนี่ย ห่อไส้จะเอาแป้งห่ออีกทีหนึ่ง เขาเรียกขนมใส่ไส้ สวยๆด้วยนี่ค่ะ ห่อมาสวยมากเลย อันนี้เราเรียกว่าเตี่ยวเป็นเตี่ยวเป็นใบตองอีกใบหนึ่งเอาไว้นะเย็บเอาไว้เป็นที่จับแล้วก็ นำให้ใช้ staple เพราะว่า จะเป็นสารที่ติดอยู่กับลูก staple นะหลุดเข้าไปในอาหารได้เนาะอันนี้คือขนม กินพอหายหิวนะคะ หายหิวหายอยาก แนะนำให้ใช้สเตปเปิลเพราะว่า จะเป็นสารที่ติดอยู่กับลูกสเตปเปิลนะหลุดเข้าไปในอาหารได้เนาะ อันนี้คือขนมแป้งนะที่ตักมาโรยใส่อีกทีนึง นะเป็นแป้งข้าวเจ้า นะก็เอามาราด นะราดไส้ที่เราห่อไว้เนี่ย ห่อไส้จะเอาแป้งห่ออีกทีนึง เขาเรียกขนมใส่ไส้ ไส้จะอยู่ในนี้ กินเสร็จเอามาดูใบตอง นี่อันนี้คือตัวชิ้นในอยู่ที่ต้นใช่ไหมคะ อันนี้คือด้านบนของเขาเราจะสังเกตเห็นได้ว่าจะเป็นเขียวเข้มนะพอด้านข้างล่างจะเป็นนวลๆตรงนี้ กินพอหายหิวนะคะ หายหิวหายอยาก นะแป้งมันผสมกันใส่ กะทิด้วยนะคะ ใส่น้ำตาลด้วยใส่เกลือด้วย อยู่ที่ต้นใช่ไหมคะ อันนี้คือด้านบนของเขาเราจะสังเกตเห็นได้ว่าจะเป็นเขียวเข้มนะพอด้านข้างล่างจะเป็นนวลๆตรงนี้พาเพื่อนๆกินเนาะ นะขนมใส่ไส้ก็ใช้ใบตองนะคะเนาะใช้ใบตองห่อ แล้วก็เปิดเป็นเขาเจ้าของเขาห่อมา ชิ้นในจะเล็กกว่าชิ้นนอก ชิ้นนอกจะไม่เปื้อนเท่ากับชิ้นในเนาะค่ะเนาะ นะก็ ให้ balance กัน นะหรือมี นะอาจจะมีฝุ่นละอองจับอยู่บ้างเพราะว่าฝุ่นอาจจะลอยขึ้นไปติดเนาะเราก็เช็ดออกนะเอาผ้า สะอาดสะอาดมาชี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะถ้าจะกรุณาก็นะ กดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์ถ้าใช่ก็นะแป้งมันผสมกันใส่ กะทิด้วยนะคะ ใส่น้ำตาลด้วยใส่เกลือด้วย ใส่ไส้ค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็เอาไปนึ่งให้สุก เนาะการห่อ ห่อแบบนี้ดีที่สุดนะคะห่อให้สวยๆก็ สองอันซ้อนกันเนาะค่ะเนาะใบตองสองแผ่นซ้อนกันแผ่น ชิ้นในจะเล็กกว่าชิ้นนอกชิ้นนอกจะไม่ เปื้อนเท่ากับชิ้นในเนาะค่ะเนาะ นะก็ ให้ balance กัน เตี่ยวเราเรียกว่าเป็นเตี่ยว นะสำหรับนะถือหิ้วแล้วก็เอาเข็มกัดนะใช้เป็นเข็มกัดทางมะพร้าวนะคะหรือเป็น ชิ้นในจะเล็กกว่าชิ้นนอกชิ้นนอกจะไม่ จะไม่เปื้อนเท่ากับชิ้นในเนาะค่ะเนาะ นะก็ ให้ balance กัน ก็จะคว่ำอยู่ตลอดเวลา นะใบกล้วยก็จะกางออกคว่ำตลอดเวลาฉะนั้นเวลาเราเอามาห่อของอาจจะเช็ดนิดหน่อยให้ความนวล อยู่ที่ต้นใช่ไหมคะ อันนี้คือด้านบนของเขาเราจะสังเกตเห็นได้ว่าจะเป็นเขียวเข้มนะพอด้านข้างล่างจะเป็นนวลๆตรงไม้จิ้มฟันแบ่งครึ่งก็ได้มานะมา เย็บติดไม่แน่ใส่ไส้ค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็เอาไปนึ่งให้สุก เนาะการห่อ ห่อแบบนี้ดีที่สุดนะคะห่อให้สวยๆก็ เช็ดออกแล้วก็เอามาห่อของได้เลยส่วนด้านนี้นะบางทีก็อาจจะมีฝุ่นละอองมีเศษอะไรต่างๆบางทีนะนกก็กดไลค์ถ้าก็กดแชร์ให้ขอบคุณมากนะคะ แนะนำให้ใช้ staple เพราะว่า นะจะเป็นสารที่ติดอยู่กับลูก staple นะหลุดเข้าไปในอาหารได้เนาะ อันนี้คือขนมเช็ดออกแล้วก็เอามาห่อของได้เลยส่วนด้านนี้นะบางทีก็อาจจะมีฝุ่นละอองมีเศษอะไรต่างๆ